สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ วันนี้ลัคกี้เจนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่โรงสีนะคะหนึ่งเดียวแห่งเมืองเชียงใหม่นั่นก็คือเซ็นเซฟาร์มนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเป็นโรงสีในคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะมีฟาร์มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ เดินเข้ามาตรงหน้าร้านนะคะ ก็จะเจอน้ำตกเล็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด Amazing มากเลยนะคะ เขาใช้เครื่องโม่แป้งนะคะ มาทำน้ำตกเนาะ นี่เข้ามาด้านในร้านนะคะ จัดร้านแบบสวยงามมาก ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์จะเป็นพวกไม้ ร้านนี้เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ เราเข้ามาด้านในนี้ Amazing มากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านกาแฟ ก็จะมีโรงสีขนาดใหญ่เลยนะคะ ใครยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะที่ร้านเซ็นเซฟาร์ม ตรงนี้ก็คือนี่เป็นของจริงเลยนะคะ มีสายพาน มีที่กองข้าวนะคะ เมนูที่ร้านนะคะก็จะมีเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองสั่งเป็นหมูผัดพริกไทยดำแล้วก็คอมบูชา อัญชันพีชเลมอนเนดมาชิมนะคะ ชื่อแปลกดีเนาะ <laughs> ร้านเขามีทั้งหมด สาม โซนนะคะ โซนแรกจะเป็นโซนร้านกาแฟมี สอง ชั้น แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนที่ปลูกต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ประดับนะคะ เป็นพวก พลูด่าง เป็นบอนด่างนะคะ แล้วก็อาคารอีกหลังหนึ่งของเขาก็จะเป็นเอาไว้ทำครัวทำอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมทั้งสามสวนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของโซนร้านกาแฟ ด้านบนนี้เขาก็จะมีเป็นที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นไม้แล้วก็ตกแต่งด้วยหนังวัว มุมสูงนี้แบบสวยมากเลยนะคะ ถ่ายลงไปมันจะเห็นโรงสีแล้วก็เป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ไม้ด้านล่างนะคะ สวยมากเลย หมูผัดพริกไทยดำแล้วก็คอมบูชาอัญชันพีชเลมอนเนดนะคะ มาแล้วนี่หน้าตาน่ากินมากเลย หมูผัดพริกไทยดำนะคะ อร่อยแซ่บมากเลยนะคะ อืม ถึงเครื่องมากเลยนะคะ อืม แล้วก็เครื่องดื่มแบบอร่อยนะคะ หอมหวานชื่นใจ <laughs> เดี๋ยวทานข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูฟาร์ม แล้วก็พาไปดูเป็ด <laughs> ค่ะอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูฟาร์มกันค่ะ ระหว่างทางเดินเล่นนะคะ เขาก็จะมีที่นั่งให้เรานั่งพักนะคะ ลมเย็นสบายแบบนี้แบบอุ้ยน่านอนมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ยไม่เจอเป็ดเจอแต่ห่าน <laughs> ห่านตัวใหญ่มากเลย เป็ดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็ดอยู่ฝั่งนู้น เป็ดว่ายน้ำอยู่นะคะ <laughs> หนีหนีหมดแล้ว นี่ไงเป็ดของเรา ทั้งเป็ดทั้งห่านหนีหมดเลย <laughs> กลัว เป็ดพันธุ์นี้ตรงหัวเขาก็จะเป็นฟูๆนะคะ น่ารัก <laughs> แต่ว่าเขาไม่กล้าว่ายน้ำมาใกล้นะคะ สงสัยจะกลัว กลัวลัคกี้เจนนะคะ ที่นี่แบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มีโซนให้เราเดินเล่นแบบนี้นะคะ ชอบมากเลย มันจะเป็นบรรยากาศเหมือนบ้านสวนเลย มีต้นมะขามเทศอย่างนี้นะคะ ถ้าแถวราชบุรีนะคะ ถ้ามะขามเทศออกนะคะ โอ้โห หนอนค่ะ หนอนเต็มเลย <laughs> สนุกมากเลยค่ะ วันนี้มาเที่ยวคาเฟ่โรงสีนะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็อาหารเครื่องดื่มรสชาติอร่อยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยตอนนี้ <laughs> คือแบบว่าเป็ดห่านหนีหมดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย